เบอร์เดียวกันอีกนี่ฮาเลยนะ ครับใช่minibike ใช่ไหมครับ อันนี้หรือเปล่า สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับ TAYLER นะครับตอนนี้ ผมจะเอาไดตัวนี้ ไปให้ช่างเขาซ่อมดูนะครับเป็นไดปั๊มติ๊ก ติดรถ Ninja250R ของผมนะครับ ขอให้ซ่อมได้นะครับตัวนี้ ถ้าซ่อมไม่ได้คือ เกือบหมื่นเลยครับ ขอให้ซ่อมได้แค่นั้นเอง
Okay.
ยิงยาวเลย <coughs> ขออภัยที่ไอนะ หวัดลงคอ ธรรมดาสายซิ่งแต่อย่ามาทำตามนะ ขับรถจะไปคิดอะไรมากเดี๋ยวเหม่อล้มคว่ำนะเว้ย ประสบการณ์ตรงจากตัวเองครับ <laughs> เหม่อจัดแม่งชนรถแล้วไม่ชนนะเว้ยชนรถตำรวจอย่างเงี้ย <laughs> โคตรซวย ตอนนั้นฮะเสียไป เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นโรงพักไปเลย 6,000 ได้นะตอนนั้นเวฟเบรกไม่อยู่เว้ยเหมือนแบบตัวล็อกเบรกไม่อยู่หลุดพุดเรียบร้อยกระแทกเข้ารถเต็มๆแบบเป็นรอยยาวเลย <laughs> ถ้าเสียงลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับผมกำลังพยายามปรับอยู่ว่าจะทำยังไงให้เสียงมันเข้าโดยแบบไม่มีลมอะไรเงี้ยตอนนี้ก็500 sub แล้วครับใกล้จะทำรายได้ได้แล้วครับ ฝากคนที่เข้ามาดูก็กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมติดตามผมได้ในทางนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้เลย วันนี้เอาอีแก่ยายมาครับรถคันนี้แบบ แก่แล้วอะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรต้องแกะดูนะ แต่มันอืดมากเลยแต่แกะก็ไม่มีเวลาอุปสรรคชนะมันนับพัน วัดต่อฟ้ากลัวแล้วมาแล้วก็ไปเรื่อยๆเออดิปิด100แม่ง100ของผมกับ100ของช่องพี่แบงค์เนี่ย โคตรต่างกันเลย <laughs> ไอ้เกียร์สี่เลยนะผมพูดถึงพี่แบงค์ได้เพราะอะไรเพราะว่าผม FC พี่เขานะครับผม ใครๆก็รู้จักนะครับสจ number one นะฮะ รถแม่งแรง ไม่เชื่อว่าทุกคนลองเข้าไปดูเดี๋ยวไม่เชื่อ รถคันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่โช้คมันนุ่มเกินว่ะแบบตัวผมมันโยกอย่างกับแบบนั่งรถอยู่แล้วก็เต้นน่ะ <laughs> โคตรเท่ ไอ้เชี่ยลืมใส่แว่นเลยผม เอาแว่นวางไว้ตรงบันไดโอ้ โหดูโช้คดิแม่ง นุ่มยิบแข็งไง น่าจะโช้คเดิมนะที่ผม ถ้าผมเดาไปโช้คเดิมแน่นอนอ่ะแต่ปกติโช้คเดิมรถธรรมดามันจะแข็งไงอันนี้มันนานแล้วไง แซวไปเรื่อยแซวไปเรื่อยเลย ไม่ทำใครเดือดร้อนพอนะ
Okay.
ไอ้เหี้ยรถแม่งโคตรสั่นเลยดูดิ เอ้ยรถมันคุมไม่อยู่เลยเนี่ยเมื่อกี้ อ๋อเหี้ยอ๋อโอ้โหยางแม่ง ยางน่าจะหมดนะผมว่าลองดูดิ โอ้โหดูดิยางอ่อนด้วยดูดิ125แม่งบิดได้105 <laughs> เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวผมจะพาไปทางไม่ใช่ทางเดิมเลยแต่มันน่าเบื่อแต่ตอนนี้รถผมยังไม่เสร็จครับก็ดูพวกเวฟพวกอะไรไปก่อนนะครับผมขอภาวนาแค่ว่าไดสตาร์ทไม่พังก็พอแล้วขอให้พี่แกซ่อมได้เถอะถ้าซ่อมได้นี่สวรรค์เลยอะผมแบบโอ้เชฟโอ้โหขับมาตั้งไกลไม่ได้พักขาเลยมันติดอะไรก็ไม่รู้ข้างขวาไม่เป็นไร
Okay.
โอ้ยรถก็เด้งดีจังเลยโอ้โห โอ้ ดูดิ ยกนิดเดียวไม่ก็ขึ้นแล้ว มันแขนกี่นิ้วแล้ววะ70ไป เอ็กตัวก็จีละ เออว่าจีละโอ้ขับมาตั้งนานไม่ยังไม่ถึงไหนเลยแล้วผมไม่รู้ด้วยว่าร้านอยู่ตรงไหนคือผมคิดไว้ในหัวไงว่าแม่งไปเดาเอาข้างหน้าแล้วกันเพราะมันอยู่ไม่ได้ไกลจากคือผมเคยได้ยินชื่อร้านแถวนั้นมาไงว่าอยู่ใกล้ตรงไหนอะไรเงี้ย แลนด์มาร์คโอ้ย
Okay.
ถ้ารถผมเสร็จนะผมจะเอามาหวดแม่งให้หาย เสียนเลยผมบอกให้รถก็ไม่ได้แรงมากแต่ความเร็วขนาดนี้มันก็ทำผมสนุกได้เหมือนกันนะ หมายถึงนินจานะแต่ถ้าเกิดความเร็วแม่งขนาดนี้มันไม่หนุกอะเบื่อไม่น่าเบื่อ <laughs> จริงๆถ้าเอา110มานะแม่งจะมันกว่านี้แรงกว่านี้ด้วยคือ125คันนี้มันต้องทำอะไรใหม่แน่เลยมันเป็นเวฟเวฟ X มั้งเวฟ X หรือเวฟ Z เวฟ X เวฟ X ป่าวะ เวฟ X แต่คือผมแต่งอะไรไม่ได้นะคันนี้รถใหญ่โอ้ย คลัตช์ไม่ค่อยเก่านะผมว่าน่าจะอยู่ข้างในเลยแหละแผ่นคลัตช์หมดสปริงอ่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอยากจะแกะแต่แบบมีเวลาว่างแบบบางทีแบบมีเวลาว่างแบบที่ผมพร้อมจะทำงานอ่ะแบบบางทีทำไป10
Okay.
นาทีโอ้แม่งไม่ส่วนตัวมันต้องใช้สมาธิไงบางทีทำอะไรโอ้ยัดรู้มาเยี่ยมเลย
Okay.
พอเข้าเมืองรถแรงเฉย <laughs> อะไรวะ ดูดรถยนต์ไง ไปครับผมตอนนี้โอ้ดูดรถยนต์ไปประมาณ500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะโอ้โห มึงลอยได้หรือเปล่าเนี่ย แม่ง500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเกิดลองนั่งจรวดมันจะแรงขนาดไหนวะโอ้แน่เลยผมว่าใส่แมสด้วยเข้าเมืองแล้วตอนนี้ภารกิจต่อไปคือ หาร้านครับผม <laughs> โอเค ไอ้บางก็อยากขับเร็วกันมากแต่ผมคิดเรื่องหลายอย่างนะขับรถอะมองก็คือการงานนี้เริ่มแน่นอนตอนนี้ผมต้องไป แถวท้ายสัน เบรกหมด เป็นสวนเพชรบูรณ์ครับภาษาคนชีวิตเรียกว่าสวนเพชรอะไรเงี้ย แต่ชื่อจริงๆคือสวนเพชรบุรีอ๋องามแป๊บด้วยนั่นนะแต่มันไม่ถึงบ้านผมดิ ถ้าถึงสักแบบ20 กิโลอย่างเงี้ยเนาะน่าจะถึงอ่ะ โอเค ตอนนี้หาร้านกันนะครับว้าว อย่าทำตามนะ ฉุกเฉินจริงๆยาวไปครับ เพี้ยนๆหน่อยนะผม
Okay.
นั่นๆๆๆความขึ้นมาแล้วแม่งไม่กล้าลงตรงไหนวะอาโยโย่นี่ไงอาโยโย่ซอยข้างอาโยโย่อะซอยข้างตรงไหนวะ M2 ไว้ M2 ไว้อยู่ไหนวะ ใช่ร้านซ่อมเหรอ ไปทางไหนวะเนี่ย ซอยอาโยโย่ ชิบหายแล้วไงทุกคนมันลึกขนาดนี้เลยเหรอผมว่าไม่น่าใช่ซอยนี้หรอกมั้ง กูว่ากูมาผิดทางแล้วล่ะ ที่อยู่ไหนวะเนี่ยเป็นมิติใหม่ในการมองครับ แม่งเหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลยกูทำไมตอนนี้กูหาร้านไม่เจอ อ๋อ ER โดดอย่างกับม้าดีด M2 ไว้ร้านอยู่ตรงไหนวะอันนี้ไม่ใช่ซอยไหนวะมันมีซอยอีกเหรอวะพอแล้ว ซอยไหนอะซอยนี้อะ ซอยนี้หรือเปล่าวะคือผมหาร้านไม่เจอว่ะตอนเนี้ยทุกคน แม่งร้านอยู่ไหนวะเออว่ะที่เก่ามันไม่อยู่แล้วด้วย M2 ไว้อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยไม่รู้แค่บอกว่าทางนู้นก็วะคือตอนเนี้ยชิบหายผมแล้วไงหาร้านไม่เจอว่ะพยองตนไงว่ากูจะหาเจอเป็นไงล่ะ ไอ้เหี้ย <laughs> ชิบหายร้านอยู่ไหนวะเนี่ยกูต้องไปซอยไหนกันแน่วะเนี่ยงงหมดแล้วนะ โทษครับโทษครับ อาโยโย่วะคือตอนนี้เกิดเหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะเกิดอะ <laughs> แม่งเอ้ย เดี๋ยวถ้าหาไม่เจอตรงนี้เดี๋ยวผมต้องโทรละน่าจะมีเบอร์อยู่ไม่รู้เมมไว้หรือเปล่า
Okay.
เห็นเขาเล่น ER กันนะรถแม่งดีเลย เริ่มสับสนแล้วเนี่ยซอยอาโยโย่นี่ผมขับจนแบบถุงมือแห้งแล้วเนี่ย <laughs> เราเข้าซอยนี้ดิแม่งเหมือนผมมาสำรวจเลยวะ <laughs> จริงๆซอยนี้มันเป็นโรงแรมไม่เหรอมันจะมีร้านซ่อมด้วยนะ อ๋อเจอนินจาแล้วเป็นทำก็มีหัวใจใช่ไหมเดี๋ยวดูเจดีด้วยอยู่ตรงไหนวะ M2 ไปเหนื่อยเหนื่อยจะหาเนาะEP นี้น่าจะยาวหน่อยอาจจะตัด
Okay.
แถวนั้นพี่เขาไม่เจอ โอ้ย ดีนะกระเด็นหลุดออกไป มี GIB ด้วยวะอาชีพเจ๋งหาร้านไม่เจออ๋อผมรู้ละ ไม่รู้เสียงชัดหรือเปล่านะใส่แมสอะอยากขับรถแล้วอยากขับไอ้เขียวอะแต่ไม่ไปขับคลัตช์ปกติไม่ได้ขับคลัตช์เลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยยูไฟเลี้ยวไหนวะ ไปทางไหนต่ออยู่ตรงไหนเนาะร้านซ่อมอะใช่ไหมเนี่ยมาที่ไหนวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ละคือไม่ใช่ M2 Bike ทุกคนคือพี่เขาจะขับเข้ามาข้างในนี้เลยเหรอโทรหากันนะ
สวัสดีค่ะ
ครับร้าน M2 Bike ป่ะครับ
ร้านอะไรนะคะ
ใช่ร้าน M2 Bike หรือเปล่าครับ
ภูรัตหรือเปล่าคะ
ร้าน M2 Bike ครับอ๋อไม่ใช่แล้วขอโทษครับ
ค่ะ
minibike อยู่ตรงไหนวะเบอร์นี้หรือเปล่าโทรมั่วแล้วตอนนี้ จำเบอร์ไม่ได้จริงๆว่ะเบอร์ไหนวะผมจำไม่ได้ เบอร์ไหนเนี่ย ผมโทรไปเมื่อกี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ <laughs> โทรผิด โทรซ้ำอีกเอ้ย เบอร์เดียวกันปะเนี่ย ถ้าเบอร์เดียวกันอีกนี่ฮาเลยนะ
ฮัลโหลค่ะ
ครับใช่ minibike ใช่ไหมครับอ๋อขอโทษครับใครเนี่ยเดี๋ยวนะ คือแม่งมันไม่มีหูฟังไง หาไม่เจอว่ะอยู่ตรงไหนวะงงแล้วเนี่ยอยู่ปากซอยเลย อ๋อผมว่าร้านนี้แน่เลย ผมว่าร้านนี้ชัวร์เลยเนี่ย เขายังไม่ติดป้าย ร้านนี้หรือเปล่าอ๋อนี่เฮ้ย พี่ก็อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวครับ minibike ใช่ไหมครับเมื่อกี้ตอบผมใช่ไหมครับพี่นี่ครับได้
Okay.
ครับ
นี่อันเก่าเนาะ
ครับอันที่ติดรถเลยครับพี่ ครับมันไม่ติดครับ มันไม่มีเสียงอะไรเลยครับผมก็เลยเปลี่ยน ครับ ครับ
เช็คให้ดูนะ
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับยังไงทักบอกผมหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ครับผมครับ
ได้เรื่องไงเดี๋ยวทักไป
โอเคพี่จัดให้หน่อยพี่ครับ <laughs> กลับบ้านแล้วครับผมครับจากทางพี่ครับ ฝากพี่เขารับช่วงต่อครับรถ minibike นะฮะ minibike นะครับ minibike เพชรบูรณ์เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ให้ฮะ ให้เขา คือต้องให้ช่างที่เขาเชี่ยวชาญจริงๆอ่ะ คือเรื่องใดเรื่องอะไรผม ไม่ได้อะ ผมทำไม่เป็นไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่อะไรแบบเล็กๆน้อยๆพอทำได้ก็ทำ ไปขับรถเล่นกลับบ้านดีกว่า ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะ ไม่อะไรมากเดี๋ยวผมจะพา ทุกคนไปไหนวะ ว้าว <laughs> เพชรบูรณ์น่าจะมีสนามนะ เก็บคนละ20เนี่ยโอ้โหเจ้าของสนามนี่รวย ส่วนน้ำกินนะเดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่าข้างหน้า ถ้าผมมีตังค์นะผมจะทำสนามแข่งจริงๆแหละ เก็บคนละ10 บาท20แล้วก็แบบตามกฎอะไรอย่างเงี้ยนะมีกฎอะไรก็ว่าไป กันยังวะน่ะ ไอโดมครับมันไปกวนมันมาทำงานโอ้ย ผมเล็งลงแบบโคตรลึกอะ แต่มันก็ยังเหนียวอยู่นะเฮ้ยมองไม่เห็นจริงเหรอ ไม่เป็นไร <laughs> แต่อย่าไปทำอย่างนี้กับคนอื่นแล้วกันนะครับแม่งโบ้งขึ้นมาไม่รู้เรื่องนะ เล่นไปทั่วเลย นี่มันชีวิตจริงนะนี่ไม่ใช่เกมโอ้ก่อนเลยครับเย้ มัว ตอนนี้ผมก็จะเริ่มทำคลิปวิดีโอบ่อยๆนะครับผมอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะครับ คือแบบถ้า sub ผมถึง 1,000 เมื่อไหร่ผมสามารถทำรายได้ได้แล้วนะ คนที่ชอบเข้าคนที่ชอบมาดูก็มาดูนะคนที่ไม่ชอบมึงก็ออกไปนะ ไม่ต้องเรื่องมากง่ายๆแค่นั้นเองเพราะว่าผมไม่สามารถบังคับ ความคิดเขาได้อยู่แล้วว่ะผมเดี๋ยวผมไปทางนี้ดีกว่าไม่เอาอ่ะไปทางไหนดีวะไปทางนี้ลองเข้าเสดียงสักหน่อยไม่ได้เข้าเสดียงนานแล้วผมเบื่อที่สุดก็ตอนแบบไฟแดงเนี่ย <sighs> เหมือนตะวันกำลังจะตกดินอะเราไปดูวิวแถวๆนู้นเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูวิวแบบเป็นสวนนี้เป็นเงาให้เขียวๆอย่างเงี้ยเลี้ยวดีกว่า มาเร็ว เฮ้ยแรงเหมือนกันครับ เอ้ย ทางตรงอ่ะคุณควรจะ โอ้ย เขียนถูกแล้ว มิสโดนัท ขอโทษครับขอโทษครับมีโดนัทนมสดด้วยเขาเจ๋งโหงอรอแดงเหมือนกันแต่ว่า คนละไซส์เลย นะ อะไรวะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมไม่ได้ขึ้นเกียร์นะแต่บิดขึ้น แล้ว ดูกาที่ โออาร์นี่ โอ้โหหล่อจ้า เสียงรถอะไรวะตึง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  นานไปปะวะโอ้ยร้านบอย ไม่มีกำลังแล้ว ยกแม่งเลย <laughs> ไม่ยก ที่จะถ่ายรูปมา นี่ทางนี้ได้ เรื่อยๆถนนใหญ่ต้องดูดีๆโอ้โหอากาศโคตรดีเลย โอเค เสดียงนะครับผม วัดช้างเผือกนะครับ ขอโทษครับ ที่เรียกเป็นไงล่ะ เซเลยเห็นภูเขาลูกนั้นไหม นั่นแหละ มันก็คือภูเขาแหละ <laughs> ไฟแดง คันเดียวกูก็จอดนะ เขาใช้โซลาร์เซลล์ใส่ แล้วไฟชาวบ้านแม่งใส่ระยะยาวเลยคือทำไมคุณไม่เป็นแบบโรงงานแผงโซลาร์เซลล์100 ไร่อย่างเงี้ยมันใช้ได้อยู่แล้วผลิตพลังงานไฟฟ้าส่งออกได้ด้วยนะเว้ยน่ะ ตอนนั้นที่ชนรถตำรวจผมไม่ได้ชนรถตำรวจแบบนี้นะครับชนรถตำรวจที่แบบรถส่วนตัวเขาแม่งขีดเป็นเส้นยาวเลยแต่ผมไม่เป็นไรมากนะครับเหมือนถ้าเบรกมันหลุดอะตอนนั้นมันเบรกหลุดหรือว่าอะไรแบบเบรกไม่ได้ชนตุ้มดีแบบไม่ตุ้มแบบตรงอะคือแบบรู้ว่าจะชนพอดีหักซ้าย
Okay.
ไปสไลด์โดนข้าง แว้นนี่หว่า อยากมาซ้ำมานะแต่แบบไม่มีโอกาสสักที เพราะทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยนะชีวิตผมล้วน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรสักอย่างอะบอกเลย ขึ้นอยู่กับตัวเองกับครอบครัว ไม่เว้ย อันนี้ก็จะออกเป็นเส้นเลี่ยงเมืองแล้วครับผม เข้ามาเส้นเสดียงเสร็จปุ๊บไอ้ตรงไร่ยาสูบอะตรงอย่างเดียวเลย เจอไฟแดงหนึ่งหยุดไฟแดงสองหยุด ก็ยาวเลยใครจะไปกรุงเทพเลี้ยวซ้ายไฟแดงห้าใครจะไป เขาก็เลี้ยวขวาแล้วกันนั่นแหละออกเลี่ยงเมืองนางงัวนะ
Okay.
นี่ใช้เบรกตั้งนะจ้าบปะล่ะ <laughs> ตัวเอ้ยใส่เกียร์สี่ไว้ทำไม ไม่ไปดีกว่าเคยไปมาแล้วนี่ผมเคยพาไปแล้วไม่หรอผมจำได้ใครไม่ได้ดูก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ด้านขวาของจอคุณนะ ขอให้เสียงแม่งชัดเถอะ ตอนนี้ก็โล่งไปเปาะแล้วครับยกภูเขาออกจากอกคือกลัวพี่เขาว่าไงแบบไปจอดนานอ่ะพี่เขาแบบเขาไม่ได้คิดเงินไง พี่ใจดีมากอย่าลืมนะครับมินิไบค์เพชรบูรณ์ ซ่อมได้ทุกรถอะรถดีรถอะไรรถ ไม่เกี่ยวอะ <laughs> รถตั้งแต่แบบ เขาซ่อมอะไรที่มีล้อแต่รถยนต์นี่ไม่รู้นะแต่ส่วนมากจะส่วนใหญ่เป็น รถเล็กรถใหญ่นะครับมอเตอร์ไซค์ รถกลางรถใหญ่รถเล็กแต่อะไรเขาสต็อกมีเยอะนะครับอะไรสต็อกอะถ้าเกิดผมเปลี่ยนมาจากร้านเขาน่ากี่เดือนแล้วเนี่ยจะ6 เดือนแล้วมั้ง ยังไม่สึกเลยนะยังเบรกเหนียวอยู่เลยอะ800แต่คุ้มอ่ะบอกเลย เคยเอาของโนวามาใส่อะแม่งโคตรแย่อาทิตย์นึง2 อาทิตย์แต่มั้งทำไมพอรถมันสายมันสายเองไปเลยเว้ยเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นเสียง เพราะฉุกเฉินนะครับโอ้รถไม่แรงเลยอ่ะ คิดถึงลูกรักแล้วคิดถึงไอ้เขียวแล้วไอ้ฮักลูกก็เห็นคนปั่นจักรยานผมก็อยากปั่นนะ เหนื่อยแย่ผมว่าบอกเลยเพราะว่าไม่ได้ปั่นนานแล้ว โอ้ เขาท่าอยู่นะบ้านสมเด็จแบบกลางทุ่งกลางนาอย่างเงี้ยกลางเขาอย่างเงี้ยเนาะซื้อที่ไว้สักแปลงหนึ่งอย่างเงี้ยไปนอนชิลบนเขาได้ แต่ข้างบนมันเหมือนมีหมอกเลยว่ะมีคนจุดไฟด้วยอ่ะเขาอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าไฟป่าก็ไม่รู้นะหน้าหนาว ดูดิ ต้นไม้มันแห้งหมดเลยอ่ะมาสัก ถ้ามันเสียดสีกันอยู่สักประมาณ2 ชั่วโมงคุณว่า มันจะไม่มีความร้อนติดเลยเหรอวะผมว่าถ้ามันแห้งขนาดนี้นะฉีดความชื้นนะฉีดแบบเป็นเส้นแนวยาวแบบแล้วก็มีความยาวตรงห่างสัก500 เมตรอย่างเงี้ยโอ้ฉีดลงมาโอ้ โห อย่างน้อยต้นไม้มันก็ไม่ชื้นมันก็ไม่ แห้งเกิน เห็นอากาศเย็นอย่างนี้นี่ใบไม้แห้งนะขนาดขับรถมา ถุงมือยังแห้งเลย
Okay.
มาคอฟฟี่ไม่เคยมาตอนแรกว่าจะพาแฟนมาก็ไม่ได้พามาเดี๋ยวผมหาอะไรเล่นสักหน่อยดีกว่า อยากลองแบบ เขาเรียกว่า Stoppy Burn เหรอไม่รู้เหมือนกัน เอาแถวนี้แหละ ไม่มีเดือดร้อนใครที่บ้านนะครับผมแล้วก็รถไม่เสียงดังถามว่าเครื่องมันฟิตไหมมันฟิตนะแต่มันเป็นเนี่ยเห็นไหม ยังไม่ดังรู้นะขอลองดูแบบ คือผมจะให้มันแบบ โอ้โหไม่มีกำลังหมุนเลยอะดูดิ เอาไหม มันไม่ได้อะ ยางเก่าแล้วเนาะยางเก่าไม่เก่าไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวอยู่ที่รถเลย
Okay.
แล้วก็รอบสูงๆอย่างเงี้ย ปาดปาดปาดถ้าวางเครื่อง CB นะ เอานินจาวางเครื่อง CB เอานินจาใส่เครื่องดูคาตินะโอ้เวอร์ใช่ไหมยังไงก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปไปดู ทุกวันเลย ตัดเองนะครับผมอาจจะเวลาลงอาจจะช้าหน่อย อันนี้คืออะไรยางมะตอยเหรอ <laughs> สะบัดแล้วเกิดผมสะบัดแรงนี่คว่ำเลยเนี่ยว่าไงเอาไม่อยู่เลยนะ ยางมันลื่นนะคันนี้ โอ้ หัก แน่นอนเปิดเอ้ยเอาแล้วกูเปิดไฟเลี้ยวไว้ทำไมเนี่ย ไม่มีตัดใช่ไหม จะเสียไม่ไหววะ
What the fuck?
แม่งกำลังอัดน้อยแน่วะ ใครอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์มาได้ครับ
Okay.
หรือมีของเล่นอะไรแบบแปลกๆส่งมาให้ผมทำคอนเทนต์ได้นะ
Okay.
มันอันตรายจริงนะหลับในไม่เคยเจอกับตัวไม่รู้หรอก ดำสัตว์ดำสัตว์ดำคนที่PCB ก็รู้ว่ากูจะสัตว์ดำ เอาใจลงมาแล้วก็คิดได้ด้วยตัวเอง โอ้ต้นไม้สวยจัง ผมนี่เป็นคนชอบต้นไม้กับรักสัตว์มากเลยนะ หน้าโหดแต่โหดพุตตี้อ่ะ เชดโอโครามาส ไปเลี้ยวเถอะเพ่ ไปเลี้ยวมันสำคัญนะ ถ้ามันมีกล้องตลอดทางนี่ชิบหายเลยผมบอกให้50 เมตรระยะก่อนเปิดไฟเลี้ยวนะครับขับบนถนนทุกวันคุณต้องจำไปชนนู่นชนนี่ขึ้นมาไม่รู้กฎหมาย แย่ขึ้นมาจำ ช่วงนี้ติดริ้ว โอ้เดี๋ยวไปซื้ออะไรดีวะซื้อของอ่ะ ผมต้องซื้ออะไรอีกวะ ซื้อของ โอเค ซื้อของก่อน โอ้โห ต้องติดลุงไว้ก่อนนะครับ ลืมดูตังค์ในกระเป๋าตัวเองเอ๊ะจะมาซื้อของ แปลกคนว่ะกู ทำไมไม่มีสนามอ่ะ ถ้ามีสนามนี่ผมไปเล่นทุกวันเลยเนี่ย กูก็ต้องไปกดตังค์อยู่ดีนี่หว่า
Okay.
ไอเตรียมกู <coughs>
What the fuck?
ไอเฉยเอ้ยรถคันนี้แก่แล้วนะ แหน่ เกือบ โอ้ยเมื่อกี้ถ้ากระแทกพักเท้านะ ล้มได้เลยนะเนี่ย ตอนนี้ต้องรีบไปกลางนาไปกินไอติมก่อน ไอติมกูละลายแน่ โอเคครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าบ้านแล้ว อันนั้นไอเสือไอเสือ หมาผมเองไอเสือเสือ
Okay.
ไปไหน เดี๋ยว วันนี้ก็แค่นี้นะครับ เอาอะไรให้พี่เขานะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าผมทำอะไรต่อไป อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ด้วย ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันครับ